สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม จี ที เอ Auto Fight นะครับ วันนี้มาอยู่กับพี่ขวัญแล้วก็ <laughs> ที่รักผมเองครับเจดโดเนี่ย
<sighs> เบื่อตุ๊ดจริงๆ <laughs> เบื่อเกย์สิไม่ใช่ตุ๊ด
อันยองอาซิโ
<chuckles>
เจดโดครับ
ย
วันนี้เราไปทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้ผมว่าจะพาไปมันจะพาไปปลูกป่าดำน้ำปะการัง
อุปาปากรรมมาปลาลังจับกระดาษสักกระดาษจับตกเป็ด
เขาว่ากันว่าในเกม GTA V นะครับมันมียู
อย่า
เอฟ โอ อยู่ใต้น้ำด้วยนะฮะ
มีอะไรนะคะฮิปโปเหรอ
ฮิปโป
ยู เอฟ โอ
อ๋อ
หรือว่าฮิปโปได้ยินว่าฮิปโป
แหม
อ๋อ ยู เอฟ โอ อืมน่าสนน่าสนน่าสน
เฟี้ยวฟ้าว
บอกว่าอยู่ใต้น้ำนะฮะเดี๋ยว
นี่ครับผมกำลังขับเลย
ทำไมต้องไปอยู่ใต้น้ำอ่ะทำไม
ต้องไปเอา
ยู เอฟ โอ ไม่อยู่บนโลกอ่ะ
มันมันดิ่งลงมาไงมันแบบว่า
อ๋อดิ่งลงไปจอดใต้น้ำแล้วแล้วก็ปล่อยตัว
อ่า
เอเลี่ยนออกมาใต้น้ำใช่ไหม
ไม่มี <laughs> มันเป็นแค่ซากเจ๊เหมือนแบบเหมือนแบบ
<chuckles> อ๋ออ๋อเครื่องเหมือนว่ามันตกลงมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วคุณเต้ขับอะไรของ
เหมือนตอนนี้ที่ว่าที่ว่าจะเป็นซาก
นั่นแหละ
คุณเนี่ย
<laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงรถมัน
จะไปถึงเป้าเป้าหมายไหมเนี่ย
เมื่อกี้คือ
ยานมันแบบว่าเสียดสีกับไอ้นี่ไงชั้นบรรยากาศโฟโตสเฟียร์พอดีก็เลยร่วงลงมา
ผมเหยียบผิด ฮะโฟโตสเพีย
เหรอ คืออะไรวะ
อ่าเป็นหลักการ
เออคืออะไรวะ
จริงปะเนี่ย
<laughs> มันเป็นหลักการ เอ้าเนี่ยจริงผมอ่านข้อมูลมาเลย
แล้วอะโฟโทฟี่ของโฟโตเพียนี่คืออะไร
นะ
<chuckles> เอาโฟโต้ฟรี
คล้ายๆกับคล้ายๆกับ Photoshop ของ Adobe ป่ะ
เกี่ยวไหม
Adobe ก็จะเป็นอ่าอะโคบี้ใช่ไหมโคบี้
อืม
แล้วก็แมกาแล็กซี่ แล้วมาเจออารูนี่
อ่า อ่า
แต่เขาเป็นเพื่อนกับลูนี่ แล้วพรุ่งนี้ก็รู้นั่นแล้วก็รู้นู่น
อ่า อืมฮึ
อืมนั่นแหละ แล้วก็คุยกันรู้เรื่องนะ
สักพักก็คงจะเป็นไอ้ไอ้ยางยืดลูฟี่นะฮะ
อ่าแล้วสักพักอาจจะ
<chuckles>
พอ
เป็นโซโลลานี่
อ่าพอเราเล่นไปสักพักก็จะ happy นะ
ไอ้ยะแฮปปี้ยังไม่พอก็ต้องจะเป็นลูนี่ต่อ
อืม
ส่งลูกโทษให้กับเบนเลซิตี้ แล้วก็เจอกับเบน้ยูนี่
โอ
แล้วตอนนี้กูเรามา
จังหวะนี้ส่งไปให้เดลอซี่
รู้สึกว่าเรามาผิดนะ
อืม
เราหมดแต่คุยกับลูนี่ต้องไปทางนู้น
<chuckles>
เลย
รูนี่
โทเต้
อ๋อ อันนี้นะเป็นมุกลูนี่นะ เพิ่งคิดได้เมื่อสามสี่วินาทีที่แล้วนะ
เต้แมงมั่ว
ไม่เคยมั่วพี่ผมนี่เป็นคนไม่มั่วเลย
มั่ว
แต่นะขับรถชนเลย
สูงไปไหมโทษ
ฮะ ถ้าเสียงเตี้ยนี่จะเป็นยังไงวะ
ก็ต่ำไงก็เสียงมันจะต่ำฮัลโหล
ฮัลโหล
เสียง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดี
ได้ยินผมไหมฮัลโหล
อ๋อเหรอนี่คือเสียงเตี้ย
เราขวัญเอง
ถ้าเสียงสูงอะ
ได้
เสียงสูงมันจะเป็นยังไงหรอ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเคเคซีนะคะ
วันนี้รู้สึกว่าเรารั่วกันมากเลยนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
แหลมจนแสบรูเอียเลย
<laughs>
<laughs> แสบรุนแรงนะ อีกทีสิ
รูเอียรูเอีย
อ๋อรูเอีย
ลูเอียนี่มันเป็นยังไงวะ
รู รูหูอ่ะคันหูไม่รู้เป็นอะไร
ไม่มีใครทันมุกลูไอ
เอาสำลีมาแย่ก็ไม่หาย
ไม่วะ
คันจริงคันอยู่ข้างในละคันหูทีไรละคนลุก
<laughs>
โอ้
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ขนไม่ลุกแล้วอันนี้รถนี่กระเด็นเลย
ไข่สั่นเลยเอาไม่ใช่ หูสั่นเลยเมื่อกี้
เต้ขับอะไรของเต้ เต้ก็ขับให้มันดีๆ จะลงก็ลง จะไปก็ไป
ไม่คือนี่วิธีเพิ่มลายรถไง แบบไม่ต้องไปทำสีเลย
อ่ะดูดูเขากวนตีนเมื่อกี้
<laughs>
จะขับตัดหน้าอีก อ่ะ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 กันทาง อื้อหือ อื้อหือ เต้นบัลเล่กันเลยทีเดียวรถ อื้อหือ
ไม่ต้องไปเรียนพิเศษเลย
มาแบบ <coughs> มาแบบฮี่หอฮี่หอ
เรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่องคือพี่ขวัญหนักไงรถเลยพังเนี่ย
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวป่ะ ไอ้คนข้างหลังอะหนัก
เกี่ยว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
นี่นั่งอยู่เฉยๆกำลังคันหูอยู่อื้อหือผิด
เออ ใช
อืม่
หนัก
เฉยเต้งมาถูกทางวะเนี่ย
เดี๋ยวโดติ๊กดิเรารู้สึกว่าเราหลงว่ะอ๋อ
งั้นหยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้ว
โอเคนะตรงนั้นแล้วนะ
เราไม่เคยมานะคะ เราให้พวกเขาสองคนพามานะฮะ อุ๊ย
เอา
โอ้ก็เห็นอยู่ว่ากันชน
อันนี้เรียกว่า <laughs> การชนที่ชนแล้วเนี่ย
<chuckles> กันหมาชนต้องพูดอย่างนี้
<laughs> แต่การ
เมื่อกี้แกเป็นหมาแล้วแกชนน่ะ
เมื่อกี้ถ้าเป็นรถนะเนี่ยเจโดติ๊กเถอะขอร้องติ๊ก
หมา
อยู่เฉยๆดิมันแหลกเดี๋ยวก่อนจอดรถก่อนโอเคเดี๋ยวติ๊กให้โอ้ปวดหัว
จอด เราก็หลงมาตั้งไกลนะเนี่ย
<giggles>
อะไรนะ
ขับเองไม่ให้เขาติ๊กตั้งแต่แรก
อ๋อตรงนี้หรือเปล่าอ๋อตรงนี้
โห
นี่
ไกลมากนะนั่น
เออไง
ก็จะขับอ้อมไปอ้อมมาทำไมได้ข่าวเมื่อกี้เธอก็ไปตรงนั้น แล้วบอกว่าไม่ใช่แล้วก็อ้อมกลับมาทางนี้
เอออ้อมไปเต้
คืออะไรของแกวะเต้
ก็แบบว่า
เมาเหรอ
เรื่องของเรื่องผม
เออ
ฮะ
คือขับรถเล่น
เมาเหรอเต้
ขับรถเล่นเว้ยทุกคนต้องเข้าใจดิ
เออ
พี่ขวัญ
ฮะ
โหเต้แม่งป่วยว่ะ
พี่ก็ว่ามันป่วย
โหเต้แม่งป่วยว่ะโหเต้ไม่ไหวแล้วว่ะ
โรคป่วย โรคป่วยตอนมสี่
สมองมันเริ่มไม่ดีแล้ว
อืมไปไม่ไหวแล้วนะเต้นะ
นิดหน่อยก็จำอะไรไม่ได้ ดูสิ
ฮะ
อืมเอาดูดิ
ใช่สิวันนี้ก็รู้ผม
เมื่อคืนไปนอนบ้านเจโดมาก็จำไม่ได้ใช่ไหม
อืมไม่หรอกผมดูได้มุมเดียวเนี่ยดูมุมหลังคารถเนี่ยผมมองถนนไม่ได้เลยมองถนนแล้วกระตุกชิบหาย
อืม <chuckles>
อันนี้นะครับเขาเรียกว่าสะพานอ่าอันนี้อะไรวะนางแอ่น
นะสะพานควายเหรอ
อะไรนางแอ่น
แบบว่ามันแอ่นไงมันเหมือนอะไรไหมมันแอ่นเนี่ยมันแอ่นตูดเนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช
ไหน่
อันนี้มันสะพานพระรามที่สามร้อยสี่สิบสอง
พระราม
หมอมองจากข้างบนตอนนี้นะฮะเห็นพี่ขวัญนั่งจับไข่ตัวเอง
ไม่ได้จับไข่ เขาเรียกว่าการกุมเป้า
อ๋อ
ฮะมีเป้าด้วยเหรอ
เออก็มึงไม่มีเป้าเหรอ
<coughs>
กูก็มีเป้า อ๋อ แล้วมึงจะขับไปไหนเนี่ยเต้ มึงก็ค่อยขับให้มันดีๆหน่อยเด้
เขาบอกว่าห้ามขับเกินสามสิบห้ากิโลต่อชั่วโมง
เออ งั้นขับใจช้าๆไปเออๆเต่าอ่ะ
เนี่ยเต่าเลย
เออช้าๆ ช้าๆ ค่อยๆ
ขับเกินสามสิบห้านี่ยังพอทนไหวนะแต่สามสิบห้าต่อชั่วโมงนี่ป่วยว่ะไม่ไหว
อันนี้นะครับเขาเรียกว่ารถไฟนะ
<laughs>
ถ้ารถไม่มีไฟ
ก็ไม่มีใครเขาเรียกว่ารถถังหรอก
รถน้ำมันเขาเรียกว่านี้รถน้ำมันก็ได้
ฮะ ฮะ
ฮ่อย
อันนี้เขาเขาเรียกว่าท่อส่งอบายมุข
อะไรวะ
ส่งอะไรอ่ะ
น้ำมัน
น้ำ น้ำมันเป็นอบายมุขยังไง
เออว่ะลืมคิดอีกอะ
ถ้ามันเป็นลงเป็นเหล้าหรืออะไรอย่างงี้ก็โอเคไปวาง
โอ้เต้แม่งป่วยว่ะ
โอ้ เต้แม่ง
ไม่พูดดีกว่านะครับเราจะอยู่เงียบๆนะครับ
ไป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 
เออ
อ่ะเลิกแคสครับส่วนวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนบายถุย
<chuckles> ขับดีๆอย่าชน
นี่ อ่าตรงนี้ก็คือ <coughs> นี่ก็คืออ่า
ไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรือดำน้ำนะฮะที่ประกอบยังไม่เสร็จเนี่ย
แหลก น้ำ ครับ
ใช่
จอดสักทีเถอะมันถึงตั้งนาน
เดี๋ยว
ยังอีก
เรือดำน้ำอยู่ตรงนี้
ยัง ยังจะเวียนเทียนอีกเหรอเต้
เดี๋ยวใจเย็นดิ
โอ้ยเต้เดี๋ยวหล่น
ต้องเอาให้ครบสามรอบใช่ไหมถึงจะพอเนี่ย
เรือดำน้ำ จะโดหาเรือดำน้ำนี่อยู่ตรงไหน
ยังอีกเหรอเต้ยังไม่ปล่อยลงอีกเหรอเต้ปล่อยกูลงเถอะนะกูกระตุกเต้มึงสงสารกูบ้าง
อืม
เอ้ยเต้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 ไม่ใช่ลงอย่างนี้ดิ
ก็ได้
ไอ้บ้า
โอเคครับผู้โดยสารทุกท่านถึงที่บ่ายอย่างปลอดภัยแล้วโอเคเดี๋ยวเราเอาฮอแป๊บรอตรงนี้น้ำนี่แหละอย่าเพิ่งหนาวนะจ๊ะทุกคน
อ่า เดี๋ยวจะแช่เต่าอยู่ในนั้นแหละ
เช็ดเต่า
แช่เต่าคืออะไรวะ
ได้ข่าวว่าเต่าพี่ขวัญเหม็นมากนะฮะ
เกี่ยวอะไร เคยดมเหรอ
เคย
เคยดมเหรอ
เจดโดนายเคยดมอ่ะฮะ
เคย
เออ
นายเคยเหรอเจดโด
ตอนไหนจะโด
เออเจดโดนายทำไมนายเป็นคนอย่างนี้วะทำอะไรไม่ทำเป็นดมเต่าพี่ขวัญโอ้โหแม่งเอ้ยชีวิต
<chuckles>
ก็ตอนนั้นมันแบบว่าจังหวะที่แบบมันร้อนพอดีไงแล้วแบบเจ๊เขาเหงื่อออกมากเขาก็เลยแบบยังไม่กล้าให้คนอื่นดม
มึงก็เลยดมเต่าถ้ามึงดม
เขาก็เลยยื่นจักรแล้มาให้ผมดมนะ
<chuckles>
ก็
ฮะ
ใช่เหรอ
คือ
ก็เลยแบบสูตรแบบหอมมาดามเต็มจักรแล้ไปเลยนะ
โอ้ย
เดิน
ก็ดี
อุตส่าห์จะใส่นั่นไว้ตั้งเยอะ
ทีนี่เซเลย มึนหัว
เฮ้ยแล้วเจดโดทำไมพวกนี้เขาถือปืนกันวะ
นะเขาต้อนรับเราไงเป็นแขกผู้มีเกียรตินะฮะในงานนี้
อ๋อ โอเคครับตอนนี้ผมก็เจอเครื่องบินเนี่ยซึ่งเป็นเครื่องบินที่ไอ้เจดโดกำลังขึ้นเนี่ยหนึ่งลำเจ๊ขับออกไปก่อนเลย
อ๋อ ต้องเป็นแท็กติก ต้องแบบว่า เอาฮอมาถึงจะได้
ใช่
อ๋อ เรือดำน้ำ โอ้ ขับยังไงเนี่ย ขับเหมือนขับรถเปล่า?
ได้อีกลำมึงไม่เกิดเหรอ
อืมไม่เกิด มันจะมีกี่ลำวะ
กด
ยัง
เจโด
กด control ดิ่งลงนะแต่ถ้าจะขึ้นกด shift
คอนโทรลดิ่งลง
มันจะมีสองลำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวออกเข้า
แล้ว
แล้วเครื่องบินระเบิดอย่างเจโด
อ๋อ
ยังยังโตเต้ไม่รู้ฝีมือผมซะแล้ว
<laughs> ไม่เคยขับอะ มันนั่งได้กี่คนเนี่ย?
คนเดียว
เดียว
เอาแล้วเอาแล้วๆไม่เคยขับด้วย
จะ กว่าจะครบสาม
เอาแล้วๆ
มาเลยเจโดเข้ามาในในเลย
เออพัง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 
เครื่องบินเข้ามาเลยเครื่องบิน ตอนนี้ครับสายการบินเจโดเนี่ยเข้ามาแล้ว
ต้องสาม เหรอ? เจออีกอันยัง?
นะฮะ อย่าง ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปกันสองคน นะครับเครื่องบินตาม
กรรม <chuckles>
ยังไม่เกิดเหรอ
ยังยังยัง
โหดมาก
จะทำไง
เกิดยัง
ยังเลย เดี๋ยวบินออกก่อน
เจเจโดขี่เครื่องบินเทพมากเลยครับ <coughs> เกิดยังวะ ตุ๊ด
ได้ยังอ่ะ
เราได้ยินเสียงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแล้วอะ มันไปปล่อยด้านไหนวะ
นี่ก็ขับมาแบบ
เดี๋ยวไปดูด้านนู้นไง
นี่ขับมาแบบเซียนเลยนะเนี่ย
เข้าอีกรูดิ บึ๊บ
โอ้โหอีกรูแม่งเข้าออกยากด้วยดิ
มันเป็นรูแบบแรงไง
ตืด ๆ ๆ
ไม่ใช่อะไรหรอกลำมันใหญ่
ฮึบ
อย่าลง หล่นลงมาใส่ฉันนะ
<laughs> ตุ่ม
ฉันอยู่ข้างล่าง
มาดูแค่เรือดำน้ำแล้วก็ตายไปเลย
อืม
<laughs> ผมนี่ชำนาญขั้นเทพ
ดี ๆ นะเต้ พี่ก็นิ่ง ๆ แล้วนะ
เอาขึ้นมาหน่อย
เกี่ยวให้โดน เกี่ยวให้โดน ไม่โดนว่ะ
แม่งไม่โดนวะ มันต้องกดมั้ง
ตัว E เปล่าลองดู
เออตัว E เมื่อกี้ก่อนขึ้นเครื่องบินมันมีเขียนใช่ไหม
เออ
เร็วเต้
เครื่อง
พี่นี่ไหลไปตามน้ำแล้วเนี่ย
ถ้าพี่จะชิวขนาดนั้นนะ
แม่งไม่เกิด
เฮ้ย เฮ้ยอื
อื
ม
ม พลาดไปนิดหนึ่งนะคะ
เข้าฝั่งปานนี้หน่อยได้ปะขึ้นแม่งแรงแรง
อา ๆโอ เค ๆ ๆ ขึ้นแล้ว
ขึ้นหน่อยนะครับ
น้ำมันพาลงเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ไม่เป็นไรฉันยังคงหายใจ
เครื่องบินจมอีกแล้วนะคะ โอ้โฮ
เจ๊ลองดำน้ำไปดูก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเอาเครื่องบินอีกลำแป๊บ
โอ๊ย มันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ก็เดาไม่ถูกหรอก
โอเครอแป๊บ
ถ้ามันมีมาร์กไว้ก็โอเคอยู่เนาะ
เจ๊โดเครื่องบินขึ้นอีกลำดิ <coughs> มาแล้วเจ๊ตีเลยตีกรอบหน่อยตีกรอบหน่อย
โอ๊ยๆๆ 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 มันน่าจะเลยอะ
พอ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 หยุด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  นิดเดียวอีก
โอ
เจ็ดขึ้น
๊ย เจสมาเกี่ยวเถอะน่าจะง่ายกว่าแล้ว
เจ็ดหมุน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 ตรง
อ่าเออหมุนตรงมาแล้วก็ตรงมาเนี่ยถึงเลยเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้นหน่อย อ่า ตรงเลยตรงเลยตรงเลย แปดกระตุกแปดกระตุกหน่อยแปดกระตุก
แต่กระตุกคืออะไรวะ
กดแปดเลยดิเฮ้ย
เร็วเจสเร็วเจส
มึงกดแปดหน่อยกดแปดกดแปดกระตุกเออ
มันจะเข้าฝั่งอีกแล้วเจส
นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> ถอยมาหน่อยดิเจ
บอกดิบอกเกี่ยวแล้วแกเกี่ยวเลย
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเลย
spacebar เปล่าวะลองกด spacebar ด้วยเข้าอีกนิดนึงตรงไปอีกนิดนึง ตรงตรง
ขับยากจังวะแม่ง
ตรงตรงเอ็ดขึ้น
เขาไม่บอกเหรออ่ะอ่ะมาละ
เกี่ยว
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เกี่ยว ร้อยขึ้นเลย แหม
เยี่ยมโอ้โห
โอ้ย เหนื่อย
ตกลงกดตัว E หรือว่า spacebar วะ
ตัวอี
โอเคครับ
กว่าจะได้นะคะโห
ตอนนี้เราจะเอาพี่ขวัญนะไปปล่อยกลางทะเลกันนะครับผม
ไม่
มันอยู่ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวติ๊กให้แป๊บนึง
เจแม่งนั่งนิ่งอยู่ในนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย จะหล่นแล้วบอกนะ
ใกล้แล้วเจโด เจ็ดมันลงน้ำดิ่งเลย
เฮ้ยมันหล่นได้ด้วยเหรอ
เครื่องบินเนี่ย
ขึ้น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 
อ๋อเออ <laughs> ตกใจหมด
ตรงไหนวะ
รอสายการบินไซมอนโทรมาทำไมตอนนี้ฉันไม่รับ
กดกัน
ฉันกำลังจะไปผจญภัยในโลกกว้าง
นะครับเพื่อให้เจ๊เราได้ไปดูจานดาวเทียมที่ตกมาจากดาวอังคารเนี่ย
นั่นสิไม่รู้ดูแล้วได้อะไรบ้างโอ้ยอย่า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 กระแทกเดี๋ยวพี่ร่วง
เฮ้ยใจเย็น เครื่องบินจะพังอะดิ
ดูพี่ดิห้อยต่องแต่งต่องแต่งต่องแต่งอ่ะ
เออว่ะ
เหมือนอะไรของผู้ชายก็ไม่รู้
เนี่ยสายจะจะตก ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่ามือไงมือมือ
ฮะ นี่ฮะ
มือห้อย
ฮะ
จะตกจะตกแล้วบอกนะ
ว่าไงนะ ไอ้นี่ก็จะตกอย่างเดียวเลยเว้ย
ไม่ก็บอก
นี่มัน
มันย่อจอไง
ไว้ไง
ลามก ลามกจะตกอย่างเดียวเลย
กาม
นิสัยอะนิสัยอะ
มีใครพับจอได้ไหมค่าเวลา
มีค่าเวลาด้วยครับตอนนี้
เร็วๆไม่ชัวร์เว้ย เต้ก็ได้
ทำไมหรอ
หืม
พับจอได้ปะไม่ไม่ชัวร์ว่า UFO มันอยู่ตรงไหนของข้างบนไงแต่รู้ว่าข้างบนน่ะ
โอเค
แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนเออ ดูเสร็จแล้วก็ติ๊กให้หน่อย
เฮ้ยเจะโดดเบาๆเบาๆเบาๆ
เบา
อืม กระทบมันกระทบกระทบ
ๆแกอย่าทำให้ฉันกระทบอ้ากระทบ
ไอ้เจ๊
ใจเย็นดิเจ๊ตกใจเยอะผ็มกดดัน
เจ ด <laughs> เจ๊อย่าให้พี่กระทบเครื่อง ใจเย็นขับนิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆ เราต้องไปแบบนิ่มๆอ้าเจ็ด
ไอ้เจ๊ เจ๊ดีๆเจ๊
เจ็ดใจเย็นๆเจ็ด นิ่มๆเจ็ดนิ่มๆ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เอาเจ๊ไปปล่อยน้ำ
ใกล้แล้วเหรอ
ตรงไหนดีวะ
ใกล้แล้วเหรอว้าว
อีกประมาณครึ่งแมปอะ
โอ้โหครึ่งแมปเลยเหรอเลยไววูดปีกอะนะ
ใช่บนสุดเลยอะ
โอ้โหทำไมไกลจุง
จบไอ้เหี้ย
กระทบฝั่งตายเวย
ไม่ไม่มันไม่ได้กระทบมันเหมือนแบบ